ตอนนี้ก็ ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยเวียงผานะฮะ มาถึงเมื่อวานเย็นนะครับ โบกรถมาสองต่อจากปากทางนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณลานกลางเต็นท์นะมีหลายโซนนะผมเลือก บริเวณโซนน้ำพุนะ แหมมีน้ำพุด้วย นะเต็นท์ผมสีชมพูนะนั้นก็จะเป็นบ้านพักนะครับ อากาศสดใสเสียงนกร้อง ห้องน้ำสะดวกสบายนะอยู่ข้างหลัง นี่คือห้องน้ำนะ ก็ จุดท่องเที่ยวภายในอุทยานก็จะมีน้ำตกห้วยทรายขาวเดินไปประมาณสามร้อยเมตรเองนะไม่ไกลเป็นน้ำตกขนาดไม่ใหญ่นะ ภายในอุทยานก็จะมีลำห้วยนะ ประมาณ สามลำห้วยนะครับไหลมาบรรจบกันอันนี้ก็น่าจะมาจากน้ำตกห้วยทรายขาวนะครับ ก็มานั่งเล่นชิวๆริมลำห้วยก็ได้นะฮะ ก่อนถึงลานกางเต็นท์นะครับ เลี้ยวเข้ามาก็จะมี แคร่ให้นั่งพักนะ มานั่งกิน นั่งทำอาหารกันริมลำห้วยนะสายเล็กๆ เช้านี้เราจะไปเดินน้ำตกห้วยทรายขาวกันนะครับ ระยะทางประมาณสามร้อยสามเมตร ในอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผานะ จากป้ายฮะลงมา เลี้ยวขวานะครับผ่าน สะพานข้ามลำห้วยเล็กๆนะครับ จากนั้นก็จะเป็นทางเดินดิน โชคดีเดินไม่ไกล จากป้ายนะเดินมาไม่ไกลก็จะ พบกับน้ำตกชั้นเล็กๆนะครับ ก็จะมีน้ำตกชั้นเล็กๆอย่างนี้ ตลอดทางไปเรื่อยๆนะ ระหว่างทางเดินไปน้ำตกนะก็ จะมีศาลาที่พักนั่งกินชิวๆข้างลำธารนะ ชีวิตมีอะไรต้องเยอะแยะ เดินทางต่อไป เดินชิวๆนะมาไม่ถึงห้านาทีนะก็จะถึงน้ำตกห้วยทรายขาวนะ เป็นน้ำตกขนาดไม่ใหญ่นะขนาดเล็กนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ แถวน้ำตกก็จะมีที่ให้นั่ง พักผ่อน ซื้ออาหารมากินกันก็ได้นะ อันนี้น้ำตกห้วยทรายขาวนะในระยะใกล้ๆข้างหน้าเลย บริเวณด้านซ้ายมือด้านข้างนะครับก็จะมี ขั้นบันไดขึ้นไปตรงหัวน้ำตกนะ